สวัสดีครับ ห่างหายไปนาน แป๊บๆจะสิ้นปีแล้ว วันนี้ก็มีที่ดินมานำเสนอเช่นเคยครับ ลักษณะเป็นที่ดินแปลงเปล่า มีสระเลี้ยงปลาด้านหลัง โฉนดคุดแดง เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 85 ตารางวา สี่เหลี่ยมแปลงสวย หน้ากว้างติดถนนประมาณ 52 เมตร ยาวประมาณ 80 เมตร ที่ดินต่ำกว่าระดับถนนประมาณ 1 เมตร พิกัดที่ดินอยู่ตำบลนิคมคำสร้อย อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร จากถนนทางหลวงหมายเลข 212 เข้ามาระยะทางประมาณ 780 เมตร และไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก ไปอ่างเก็บน้ำระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้ต้องการขายยกแปลงคือ 2 ไร่ 2 งาน 85.2 ตารางวา ขายในราคา 1.8 ล้านบาท เข้ามาดูและชอบค่อยต่อรองราคานะครับ ที่ดินแปลงนี้ล้อมรอบด้วยต้นไม้ มีบ้านผู้คนอาศัยอยู่ห่างกัน เหมาะทำบ้านพักอาศัยรีสอร์ทหรือบ้านจัดสรรหรืออื่นๆ อำเภอนิคมคำสร้อยเป็นหนึ่งในอำเภอที่สภาพแวดล้อมดี อากาศดีวิวสวย มีวิวภูเขาล้อมรอบ เบื่อตัวเมืองก็แวะไปพักผ่อนตามแหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งธรรมชาติ แม่น้ำที่ติดกับภูเขานั้นเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก จากที่ดินแปลงนี้ไปตามถนนระยะทางเพียง 2 กิโลเมตร จะเห็นได้ว่าณปัจจุบัน ฟากถนนหมายเลข 212 ฝั่งซ้าย บ้านผู้คนปลูกบ้านแบบห่างๆกันไม่แออัด เหมาะสำหรับอยู่บ้านพักผ่อนความหนาแน่นของตัวเมืองจะกระจุกอยู่ แถวสามแยกไฟแดง กิจการร้านค้าทอดยาวมาตามถนนทางหลวงหมายเลข 212 ฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงนี้เป็นสนามฟุตบอลและร้านกาแฟเปิดให้บริการ แวะมาใช้บริการสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่นได้นะครับ อันนี้โปรโมทให้ฟรี ไม่ได้ค่าโฆษณาครับ ที่ดินที่เสนอขายแปลงนี้ด้วยรูปแปลงทำเลที่ตั้ง ค่อนข้างพัฒนาได้ง่าย ท่านไหนที่สนใจแวะมาดูก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมขอฝากนิดนึงครับ รับเป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินมุกดาหารนครพนมใครมีทรัพย์ต้องการขายติดต่อเข้ามาได้นะครับตามข้อมูลที่ขึ้นไว้บนคลิปและอยู่ใต้คลิปครับ ยังมีอสังหาริมทรัพย์อีกเพียบที่ลงประกาศขายสามารถเข้าไปชมได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ และผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับผมพูดผิดพูดไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอฝากที่ดินแปลงนี้ให้ทุกท่านรับไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ